สวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นแนะนำถังอบเป็ดอบไก่อบหมูแดงและอบหมูกรอบนะครับ รุ่นนี้จะมีเกจวัดความร้อนด้านหน้านะครับด้านข้างนะครับ ตัวนี้ใช้ถ่านก็ได้นะครับใช้เตาแก๊สก็ได้นี่ช่องนี้ช่องเติมถ่านนะครับถังเราจะทำเป็นสองชั้นนะครับสามารถแยกออกได้เวลาขนส่งด้านล่างนี้วางเตาแก๊สได้นะครับเนี่ยวางเตาแก๊สถังเราเป็นถังน้ำหวานนะครับเพราะฉะนั้นสะดวกสะอาดนะครับปลอดภัยนะครับแล้วด้านบนเนี่ย จะมีที่แขวนนะทำที่แขวนไว้สำหรับแขวน เป็ดไก่เป็นตัวก็ได้หรือหมูแดงหมูกรอบเป็นชิ้นก็ได้นะครับที่แขวนเราจะแถมให้10อันนะครับอย่างเช่นเลือกได้นะครับอันนี้แขวนเต็มตัวนะครับเต็มตัวแล้วก็แบบแขวนเป็นชิ้นนะครับเนี่ยเป็นแบบนี้เลยด้านถังน้ำมันก็จะลงด้านล่างตรงข้างๆนะครับจะไม่โดนเตาและไม่โดนเตาเพราะฉะนั้นก็ไม่มีควันสนใจโทรติดต่อได้เลยนะครับตามเบอร์ข้างล่างนี้นะครับยินดีนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้นะครับก็ภูมิใจเสนอแนะนำเลยนะครับเป็น ถังอบเป็ดอบไก่อบหมูแดงอบหมูกรอบนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น ขนาด200 ลิตรเป็นถังแขวนนะครับรุ่นนี้เราจะแถมที่แขวนให้10 อันนะครับคุณลูกค้าจะใช้เตาถ่านก็ได้นะครับใช้ถ่านอังโลวางลงไปเราแถม ตัวแผ่นกระจายความร้อนนะแผ่นกระจายความร้อนเพื่อปิด เตาไม่ให้น้ำมันที่หยดลงมาไปโดนเตานะครับเป็นรุ่น ใช้แก๊สก็ได้ครับเตาแก๊สของเรานี่ก็คือพิเศษเลยนะครับเป็นรุ่นที่ว่าท่อยาวกว่าท้องในตลาดเพราะว่าเวลาวางในข้างล่างในเตาเนี่ยนะครับ ท่อนี้จะโผล่ออกมานอกถังถ้าเราวาง center เลยนะครับเราจะโผล่ออกมานอกถังเลยนะครับก็ชมคลิปดูรายละเอียดต่างๆในคลิปนะครับหรือจะสั่งพิเศษเอาตะแกรงมีตะแกรงสแตนเลสสามารถปิ้งได้ก็สั่งทำได้เหมือนกันนะครับชมคลิปนะครับช่องทางติดต่อทาง Facebook ทาง LINE ทาง YouTube ก็ติดต่อได้เลยนะครับหรือเบอร์ด้านล่างนี้ติดต่อได้นะครับเรายินดีจะส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับเชิญชมคลิปนะครับชมคลิปแล้วถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเชิญชมคลิปครับ ครับสวัสดีครับ ร้านตลาดไทแก๊สนะครับ คลิปนี้ก็มาแนะนำ พอดีลูกค้าได้สั่ง ถังอบเป็ดอบไก่ อบหมูแดงอบหมูกรอบ อบหมูแดงอบหมูกรอบนะครับ ไร้ควัน จะใช้ถ่านก็ได้นะครับหรือจะใช้แก๊สก็ได้ เป็นถังน้ำหวานนะครับถังเราเนี่ยครับ ทำเป็น2ชิ้นเหมือนปิ่นโตนะครับเพื่อสะดวกในการขนย้ายนะครับอันนี้ใส่แก๊สก็ มีหัวปรับสายที่ใส่แก๊สได้เลยนะครับใส่แก๊สแต่ว่าเตาแก๊สของเราเป็นเตาแก๊สพิเศษนะครับเวลาใส่แล้วนะครับจะพ้นออกมาจากตัวฐานเตาฐานถังเลยเพราะเราเป็นท่อยาวซึ่งถ้าเป็นของ แบบอื่นนะครับ ขับให้ดูง่ายๆนะครับถ้าเป็นรุ่นแบบนี้ ท่อจะสั้นนะครับรุ่นแบบนี้ท่อจะสั้นเวลาวางปุ๊บเนี่ยมันจะไม่พ้นออกมาแต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นนี้นะครับเขาเป็นรุ่นต่อท่อท่อจะยาวนะครับเป็นท่อจะยาวเวลาใส่ในถังแล้วก็จะพ้นออกมาด้านนอกนะครับพอเราใส่ center พอดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันรายละเอียดนะครับรายละเอียดด้านในอันนี้ฝาปิด นี่ครับ มาดูด้านในนะครับ เราจะมี แถมให้10อัน ก็คือสแตนเลสแขวนสำหรับไว้แขวน นะครับอันนี้แขวนเป็นชิ้นนะครับนี่ลูกค้าสั่งอย่างละ5เลยนะครับอันนี้แขวนเป็นตัวแขวนเป็นตัวคือเอาหัวใส่ตรงคล้องนี่เลยนะครับแขวนเป็นตัวแล้วดูด้านล่างอันนี้ใส่แก๊สนะครับ ใส่แก๊สถ้าเกิดใส่ถ่านเนี่ย ก็ไอตัวนี้แผ่นกระจายไฟฟ้าแผ่นตัวนี้จะ ปิดอย่างนี้เลยครับ นี่แผ่นปิด นะครับแผ่นปิด ครับ ด้านในนะครับอันนี้วางเตาแก๊สแล้วนะครับวางเตาแก๊สแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าไม่วางเตาแก๊สนะครับ ถ้าเกิดไม่วางเตาแก๊สนะคุณลูกค้าก็เอาเตาแก๊สออกแล้วก็เป็น วางเป็นเตาถ่านได้เลยนะครับนี่ครับช่องนี้ถ้าวางถ่านเนี่ยช่องนี้นะครับ ช่องนี้เป็นช่องเติมถ่าน นะครับส่วนช่องล่างนี่ครับช่องเล็กเนี่ย อันนี้ใส่เตานะครับ เราเป็นช่องๆอยู่นะฮะเป็นเปิดได้เนี่ยเปิดได้ นะเราก็ทำให้ แข็งแรงนะครับแข็งแรงนี่ที่ช่องเติมถ่านอันนี้ใช้แก๊สนะใช้แก๊สอันแผ่นวางแผ่นกระจายความร้อนได้ด้านในนะครับรุ่นนี้นะครับก็พิเศษรุ่นนี้อีกที่เรามีนะคือ ลูกค้าได้สั่งเพิ่ม จะสามารถ ปิ้งพวก ชิ้นเล็กๆนะครับปิ้งหมูปิ้งไก่ชิ้นเล็กๆเนี่ยลูกค้าสั่งเพิ่มนะครับลูกค้าสั่งเพิ่มแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาดูเวลาเราจะ ใส่ลงไปด้านในนะครับด้านใน ครับเวลาจะ ใช้ปิ้งด้านในนะครับนี่ครับ นี่ นี่ครับ ก็วางได้เลยนะครับวางได้เลย วางปิ้งได้เลยอย่างนี้นะครับวางปิ้งได้อย่างเลยเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะครับเวลาปิ้งด้านในนี่ครับสามารถปิ้งอย่างนี้ได้เลยนะครับปิ้งเล็กๆนะฮะชิ้นเล็กๆพวกปีกไก่อะไรเงี้ยปิ้งอย่างนี้ได้เลยนะครับใช้แก๊สใช้ถ่านได้แล้วเราก็เอาฝาปิดอบไปเลยนะครับเนี่ยลักษณะอย่างนี้นะครับก็อันนี้ก็สั่งซื้อพิเศษนะครับสำหรับตะแกรงปิ้งวงอย่างนี้นะครับสั่งซื้อพิเศษนะบางทีเขาก็ไปอบกล้วยได้นะครับถ้าเกิดเอาหลายๆชั้นเนี่ยทำหลายๆชั้นก็สั่งได้นะครับเพื่อจะไปเขาเรียกกล้วยตากอะไรลักษณะเงี้ยก็ทำได้เหมือนกันนะครับเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับรูปร่างเป็นแบบนี้เลยนะครับคุณลูกค้าครับก็สนใจก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับสำหรับ เตาอบปิ้งย่างไร้ควันนะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ